สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับ วันนี้ KruMing นะครับจะมารีวิวนะครับ การใช้นะครับเนี่ยหนังสือนี่เลยนะครับ หนังสือ Happy Campers นะครับ ซึ่ง ทางสกสคนะครับได้นำมาใช้นะครับจากบริษัทของ Macmillan นะครับต่างประเทศนะปีนี้เป็นปีแรกนะครับมาใช้แทนหนังสือ Play and Learn นะครับ Project Play and Learn นะครับมาใช้ตัวนั้น ซึ่ง KruMing ก็ใช้ Play and Learn นะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับพอมาปีนี้เนี่ยไม่มีแล้วหนังสือนี้นะครับ ทางสกสคเนี่ยได้เปลี่ยนมาใช้เป็นหนังสือตัวนี้แทนนะครับ ดังนั้นในปีนี้เนี่ยก็ได้มีโอกาสได้ใช้หนังสือใหม่นะครับ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวนะครับว่ามันว้าวยังไงนะครับ หนังสือในปีนี้เนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ สองเล่มสองเล่มนะครับของ Happy Campers นะครับจะมีStudent Book นะครับหนังสือเรียนนะครับกับ Skill Book นะครับ Skill Book ตรงนี้ก็จะเป็นหนังสือแบบฝึกหัดนะครับสองเล่มนะครับ ส่วนคู่มือครูเนี่ยเขายังไม่ตีพิมพ์เป็นเล่มนะครับ แต่ว่าจะมีในรูปแบบของไฟล์นะครับ ทีนี้หนังสือตัวนี้เนี่ยมันดียังไงนะครับ ก็คืออันดับแรกเลยนะครับก็คือหนังสือเนี่ยเขาออกแบบมานะครับ ให้ตรงตามมาตรฐานของ CEFR นะครับ ซึ่ง นักเรียนก็จะได้เรียนรู้นะครับ แล้วก็พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษนะครับ ให้ตรงตามเป้าหมายของ CEFR นะครับ แล้วก็อย่างที่สองเลยนะครับ อย่างที่สองของ ที่ KruMing ใช้อยู่นะครับ จะสังเกตเห็นนะครับ มันจะมีอยู่8 unit นะครับ แล้วก็แต่ละ unit เนี่ยมันจะมี lesson อยู่นะครับ lesson ที่1ถึง8นะครับ ซึ่งเวลาเราสอนเนี่ยก็จะ สอนง่ายนะครับ เนื่องจากว่าเขาแบ่งเป็น lesson lesson ไปแล้วนะครับ จบไปใน1ชั่วโมงนะครับ จบ1 lesson ก็จะมี เป็น skill book นะครับให้ทำนะครับในแต่ละ lesson นะครับ คือเรียน lesson ไหนก็ทำแบบฝึกหัด lesson นั้น ก็คือไม่ต้อง ออกแบบอะไรเยอะนะครับ เรารู้ชัดเจนว่าเราเรียนตรงนี้แล้วก็ได้ให้นักเรียนทำตรงนี้นะครับนี่คือ ข้อดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมจะพาไปชมนะครับตัวโปรแกรมนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยหน้าตาตรงเนี้ยเป็นโปรแกรมมีนะครับ โปรแกรมมีนะครับเป็น สื่อเสริมนะครับของ Macmillan นะครับ ที่จะช่วยให้คุณครูเนี่ย จัดการเรียนการสอนนะครับ ออกแบบการเรียนการสอน แล้วก็ประยุกต์ใช้สื่อนะครับ ได้อย่างเต็มที่มากที่สุดนะครับ <coughs> ตัวโปรแกรมมีเนี่ยก็ต้องเกริ่นก่อนนะครับว่า KruMing ต้องไป ทำการ activate code นะครับในเว็บไซต์นะครับของ Macmillan นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็โค้ดตรงนี้ก็ได้มาจากตอนที่เราซื้อหนังสือมานะครับ แล้วก็ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะส่งโค้ดตรงนี้มาให้ทางอีเมลนะครับ แล้วเราก็ ทำการ activate code ในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดโปรแกรมติดตั้งลงในเครื่องนะครับ โปรแกรมหน้าตาโปรแกรมก็จะ นี่รูปแบบตรงนี้นะครับ เป็นโปรแกรมมีนะครับ พอเราดาวน์โหลดโปรแกรมเสร็จนะครับ เรา ก็จะมี หนังสือนะครับที่เราทำการ activate code นะครับ1โค้ดเนี่ยต่อ1ชั้นนะครับต่อ1 level นะครับ แล้วก็ต่อ1 user นะครับ หมายถึงว่า โค้ดของKruMingเนี่ยจะไปใช้กับคนอื่นไม่ได้แล้วนะครับ ต้องซื้อหนังสือของเขานะครับทีนี้เราจะไปแอบไปดูนะครับ ไม่ใช่แอบไปดูไปดูเลยนะครับว่า ในโปรแกรมช่วยสอนตรงนี้นะมันมีอะไรดีบ้างนะครับ เราไปดูตัวหนังสือกันก่อนเลยนะครับดู unit ที่1นะครับ แล้วก็ ไปดู lesson ที่1นะครับ นี่นะครับข้างในของโปรแกรมนะครับ ข้างในของโปรแกรม ก็จะ <coughs> มี นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือหน้าตาคล้ายกับหนังสือเล่มของเราเลยนะครับ หนังสือของนักเรียนนะครับ หนังสือเรียนนะครับ แต่ว่าความพิเศษของมันนะครับ มันจะมีเครื่องมือนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ในการสอน นะครับสำหรับครูนะครับ อันดับแรกนะครับ เราไปดูฝั่งนี้นะครับ ตัวแรกนี่เราสามารถที่จะทำให้มัน เห็นการอธิบายตรงนี้ได้นะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ อันแรกก็คือ pointer นะครับ ไว้ชี้นะครับ ไว้ชี้ นะครับ ก็ <coughs> นะครับ ตัวชี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวชี้เนี่ย ก็คือ เราก็ จะกดหรือไม่กดมันก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ย เวลาเราชี้นะครับ ชี้ไปทุกชี้ตรงไหนนะครับ ตรงนั้นจะขยายนะครับนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ชี้ตรงกลางตรงกลางขยายนะครับ กดมันก็กลับมาที่เดิมนะครับ เราจะเน้นที่แกมมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ชี้เขาก็กดนะครับ ไม่ใช่ชี้นะครับ เราเอาเมาส์ไปวางแล้วก็กดนะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ต่อไปอันนี้ดินสอนะครับ ตัวดินสอเนี่ยเราสามารถที่จะขีดเขียนนี่นะครับ ขีดเขียนได้นะครับ ขีดเขียนได้ นะครับ แล้วก็เราจะเปลี่ยนสี ก็ได้นะครับ เปลี่ยนสีเวลาเราสอนนะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนเป็นเส้นเล็กนะครับ หรือจะ <coughs> เส้นเนี่ยเราสามารถกำหนดได้3ขนาดนะครับ แล้วก็ สีนะครับก็จะมี 4 สีให้เลือกนะครับ มีสีดำ สีเขียว สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงนะครับ ต่อไปข้างล่างนะครับ ดินสอก็จะเป็นตัวยางลบนะครับยางลบ นี่นะครับ โทษนะครับ เป็นตัวเน้นนะครับ เป็นตัวเน้น ไม่ใช่ยางลบนะครับเอาเป็นตัวเน้นนะครับนะครับ เราจะเน้นตรงไหนเราสอนอยู่ตรงไหนนะครับ เราจะเน้น นะครับ เมาส์เมื่อกี้นะครับ ที่ผมบอกว่ามันไม่ได้มีผลอะไรนะครับ ก็คือไว้ชี้นะครับ เนี่ย เราจะเน้นตรงไหนเราก็ชี้นะครับ แล้วก็เราก็ เอาตัวเน้นมาอีกทีพอเรา ชี้ไปที่ตัวเน้นเราจะชี้ให้มันขยายมันจะขยายไม่ได้ เราต้องสลับไปเป็น points ก่อนนะครับต่อไปเป็นยางลบนะครับ ข้างล่างนะครับ เป็นยางลบ นี่นะครับ เป็นยางลบ นี่ไหมครับ เราจะลบตรงไหนนะครับ ก็กดลงไปนะครับ ต่อไปอันนี้เป็นนาฬิกาจับเวลานะครับนาฬิกาจับเวลา นะครับเราสามารถที่จะ ตั้งค่าได้นะครับ นี่นะครับ เป็นนาฬิกาจับเวลา ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นตัว อะไรเขาเรียก เป็นตัวปิดนะครับ เราจะปิด ข้อความตรงไหนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ คลุมปิดได้นะครับ คือเราจะปิด สมมุติว่าเราจะปิดเฉลยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ เราก็สามารถที่จะคลุมได้นะครับ ไม่เอาก็ลบนะครับ ลบ เสร็จแล้วนะครับ เครื่องมือถัดไปข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่เราจะแสดงเฉพาะนะครับ ส่วนอื่นจะปิดนะครับ แล้วก็เราจะเอาเฉพาะที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้ ก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ ข้างล่างตรงนั้นก็จะเป็นตัวบันทึกนะครับโน้ตนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวชี้นะครับ ก็คือบอกว่า จะเป็นตัวที่บอกเราว่าเราสามารถที่จะชี้ตรงไหนได้บ้างนะครับเมื่อกี้ตัว pointing นะครับ กดปิดนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ลูกศรก็คือเราสามารถที่จะเลือกสลับหน้าจากเมนูตรงนี้ก็ได้นะครับ ว่า ไปหน้าก่อนหน้านี้นะครับ หรือไปหน้านี้นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นตัวบอกว่าอยู่หน้าไหนนะครับ แล้วก็ SB คือ student book นะครับ แล้วก็ LL เนี่ยคือ skill book หรือว่าตรงนี้เขาเรียกว่า language load นะครับ เนี่ยเราสลับไปตรงนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับ swap size นะครับ ก็คือเราจะสลับเมนูนะครับ จากซ้ายมือไปขวามือนะครับ ใครถนัดขวามือก็กดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เครื่องมือมันก็จะมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ เราสลับไปมาได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ สิ่งที่ว้าวนะครับ สิ่งที่ว้าวก็คือนี่นะครับ sound นะครับ sound effect นะครับ ลองเล่นดูนะครับ
Unit 1, Lesson 1, Activity 1. Listen, then echo.
Vocabulary, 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 very, very, very. Circus.
โอ้นี่ครับ มาดูซาวที่2นะครับ
Big top.
ต้องกดหยุดอันนี้ก่อนนะครับถึงจะเลือกซาวที่2ได้นะครับมันมีอยู่2จุดตรงนี้นะครับแสดงว่า หมายนะครับมันมีอยู่2จุดนะครับแสดงว่ามันมีอยู่2ซาวนะครับหน้านี้
Unit 1, Lessons 1 and 2.
นี่นะครับนี่คือซาวนะครับต่อไปหลังจากซาวนะครับตัวนี้จะเป็นคลิปนะครับคลิป เกี่ยวกับ สิ่งที่เราจะสอนในหน้านี้นะครับเราเปิดดูนะครับ เราสามารถที่จะขยายคลิปเราได้นะครับนี่นะครับขยายใหญ่เลยนะเต็มจอก็เราก็เปิดนะครับ
Circus. Big top.
ครับอันนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับแนะนำคำศัพท์นะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของ conversation นะครับก็จะเป็นคลิป ที่เขาเป็นละครที่เขาคุยกันเลยนะครับเป็นหนังสั้นๆนะครับอย่างอันนี้นะครับเป็น unit ที่3เป็น conversation นะครับลองดูคลิปของเขานะครับ
Jason, Patty, Adam and Sue, the Happy Campers, coming to you.
You're very late. Where were you? We went to the circus. There was a tightrope walker.
It was great. There were trapeze artists.
เห็นไหมครับนักเรียนเนี่ยจะได้เรียนรู้ภาพเคลื่อนไหวสีหน้าท่าทางอารมณ์นะครับ รวมทั้ง เสียงนะครับของเจ้าของภาษาจริงๆนะครับว่าเขาพูด ยังไงนะครับแล้วก็ใช้ในสถานการณ์ไหนนะครับนักเรียนเรียนรู้ ทั้งภาพเคลื่อนไหวแล้วก็เสียงไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับสุดท้ายที่เป็นรูปเหมือนกับ อันนี้นะครับมันเป็นหลอดไฟนะครับเป็นแนะนำนะครับว่า แนะนำขั้นตอนนะครับว่าใช้ยังไงนะครับแค่นี้นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูฝั่ง student book นะครับตรงนี้เราก็เลือกมาตรงนี้ได้นะครับนี่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นะครับ อะไรอีกเดี๋ยวจะดู แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับใน lesson 3 กับ 4 นะครับ มันมีตรงนี้นะครับ นี่เป็น บัตรคำนะครับ เหมือนกับบัตรคำแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มีเสียงด้วยนะครับ
Toothbrush.
ให้นักเรียนฝึกแต่ละคำนะครับ แล้วก็มันจะมีข้างล่างนะครับ show text นะครับ show คือ show text ก็คือเนี่ยนะครับ text นะครับคำของมันนะครับ จะ show text หรือจะไม่โชว์ก็ได้นะครับนี่เห็นไหมครับ
Comb.
นะครับ ฝึกดูภาพก็คือตาม step นะครับ ดูภาพก่อน แล้วก็
Hairbrush.
ฟังเสียงนะ ฟังเสียงเสร็จก็ ดู การเขียนของคำคำนั้นนะครับนี่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ที่เขาให้มานะครับใน โปรแกรมนะครับ ช่วยสอนตรงนี้นะครับถือว่าโอเคมากนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มันจะมี ส่วนอื่นๆนะครับ นอกจากหนังสือเรียนตรงนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น สื่อต่างๆนะครับ สื่อเสริมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนการสอนนะครับ เป็น อะไรนะ เป็นข้อสอบนะครับ ก็จะมีอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ Visual Pack นะครับ พวกสื่อพวกอะไรต่างๆนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถที่จะ ดาวน์โหลดมานะครับ มาเพิ่มเติมได้ นะครับ Visual Pack ตรงนี้นะครับมันมี Flash Card นะครับ ก็มี นะครับ มีให้เลือก ก็จะเป็นไฟล์ PDF นะครับนี้คุณครูก็สามารถที่จะเลือกเข้ามา เพิ่มเติมในการจัดการเรียนการสอนของเราได้นะครับ ก็สำหรับการรีวิวนะครับ การใช้หนังสือ Happy Campers นะครับ ในปีนี้ในของ KruMing นะครับ ในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็คุณครูไหนก็สนใจนะครับ ปีหน้าอยากเปลี่ยนมาใช้ก็สามารถที่จะ ติดต่อทางร้านนะครับ ที่เรา สั่งหนังสือได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับบายครับ